เปโตรประหลาดใจในฤทธิ์อำนาจที่เหนือธรรมชาติของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นนั่นคือเหตุผลที่เปโตรนั้นละทิ้งเรือและอวนเพื่อ ติดตามพระเยซูเมื่อพระองค์บอกว่าจงตามเรามา วันนี้เราเห็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าไหม เราเห็นถึงการอัศจรรย์ของพระเจ้าไหม เราเห็นถึงการสถิตอยู่ของพระเจ้าไหมเราเคยมีประสบการณ์สัมผัสในฤทธิ์อำนาจและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าไหม เปโตรเห็นสิ่งนี้เขาจึงมั่นใจในพระเยซูคริสต์และเลือกที่จะเดินไปกับพระองค์ ความหิวกระหายในพระเจ้าของเปโตรนั้นมันมีเพิ่มมากขึ้น จน เขาสามารถละอาชีพของเขานั้นตามพระเยซูได้ เขาไม่ได้พยายามใช้เหตุผลของตัวเอง เพราะเขารู้ว่า เขาได้เห็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ชัดเจนแล้วสำหรับชีวิตของเขา และคนนี้แหละเป็นพระเจ้าแน่นอนสำหรับชีวิตของเขา วันนี้เรายังใช้เหตุผลของเราอยู่ไหมในการที่เราจะตามพระเยซู แสดงว่าเรายังไม่เห็นฤทธิ์อำนาจที่ชัดเจนของพระเจ้า เรายังไม่เห็นว่าพระองค์ทรงสำแดงการประทับอยู่ของพระองค์จนเรารับรู้ได้อย่างชัดเจนเราจึงมีเหตุผลเราจึงมีข้ออ้างมากมายสำหรับตัวเรา